อยู่เขารังนะครับ ชมเมืองวิวภูเก็ต และก็ถนนคนเดินนะครับ ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tor Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับพามาชมอุทยานแห่งชาติศรีนาถที่อ่าวในยางจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ทริปนี้นะครับพามาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาตินะครับสิรินาถนะครับ ที่หาดในยางจังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่คือภายใน หาด ในยางนะครับ นี่คือภายในบริเวณหาดนะครับ ช่วงนี้ช่วงเดือนธันวานะครับ ก็ อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาวมากนะครับ ฝนก็ไม่ตกนะครับ อันนี้คลื่นลมกำลังดีนะครับ น่าจะมาเที่ยวช่วงนี้นะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวนะครับ หาดทรายสวยนะครับ น้ำทะเลใสนะครับ ช่วงนี้ ครับ อันนี้คือภายในหาดในยางนะครับ อุทยานแห่งชาติศรีนาถจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็เป็น หาดทรายยาวนะครับ แล้วก็มีต้นสนนะอยู่รายรอบนะครับ อันนี้คือภายใน บริเวณนะครับพื้นที่นะครับ ก็สำหรับหาดแห่งนี้นะฮะจะมีช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะฮะ ช่วงเที่ยงฮะนักท่องเที่ยวก็จะมาพักผ่อนนะฮะมานั่งพักผ่อนกันนะครับ ตอนนี้เราเดินทางนะไปจังหวัดภูเก็ตนะนี่คือสะพานสาสินนะฮะ มองลงไปจากสะพานนะครับ กำลัง ขับรถไป ตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ครับนี่คือเราอยู่บน ภูเขาเขารังนะครับ ซึ่งชมเมืองภูเก็ตได้นะครับ 180 องศานะครับ นี่คือด้านล่างคือตัวเมืองภูเก็ตนะครับ แล้ว เลยออกไปก็เป็นทะเลนะครับ สีฟ้าๆนะครับ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ อันนี้เราอยู่บนภูเขาเขารังนะครับ ซึ่งขึ้นมาจากในเมืองได้เลยนะครับ ภูเขาเขารังตรงแห่งนี้นะครับ อันนี้เราจะเห็นวิวได้180 องศานะครับ นี่คือวิวตัวเมืองนะครับ ก็ขับรถขึ้นมาประมาณ 5 นาทีนะฮะ จากตัวเมืองนะครับ ตอนนี้คือเราอยู่บนยอดเขานะ แล้วก็มีวิวชมวิวด้านล่างนะครับ นี่คือรอบๆนะครับ อันนี้คือมองอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่คือมองจาก ด้านหน้านะฮะที่มองวิวภูเก็ตนะครับ จะเป็นทำที่ยื่นดูวิวยื่นออกไปนะครับ อันนี้คือบริเวณรอบๆนะครับ ส่วนภายในด้านบนภูเขานะอันนี้คือทางรถที่ขึ้นมานะครับ เป็นวงกลมนะครับ ทางขึ้นแล้วก็ทางลงนะครับ นี่คือมองอีกมุมหนึ่งเนาะบนยอดเขานะครับ ที่เห็นตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ก็สำหรับคนที่มาชมนะส่วนมากก็จะมา ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะฮะช่วงเที่ยงก็มาได้แต่ก็ร้อนนิดหนึ่งนะครับ ก็เปิด นะฮะเปิดทุกวันนะครับนี่เขารังนะครับ อันนี้คือภายใน ด้านบนเขารังนะฮะ มี รถจอดลานรถจอดด้วยนะครับ มีต้นไม้ขนาดใหญ่นะฮะร่มรื่นนะครับ อันนี้คือย่านชิโนโปรตุกีสนะฮะย่านเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ตนะฮะ เราก็เดินเล่นย่านเมืองเก่านะฮะแล้วเดินออกไปประมาณอีก5 นาทีก็เป็นถนนคนเดินนะครับนี่คือถนนคนเดินนะตอนเย็นวันอาทิตย์นะฮะจะมีตอนเย็นวันอาทิตย์นะฮะตั้งแต่6 โมงเย็นนะจนถึง เที่ยงคืนนะครับ อันนี้เขาจะมาเดินซื้ออาหารนะ เดินชมร้าน ขายของต่างๆนะฮะไม่ว่าของกินของใช้ต่างๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นของกินนะครับ ก็มีสองฝั่งแล้วก็มีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะครับ นะนี่คือร้านโรตีนะครับ นี่ร้านไส้กรอกนะฮะ ร้านเนื้อย่างหมูย่างนะครับ หมูย่างนะครับ อันนี้ก็แหนมหมูสามชั้นนะฮะก็มีหมดนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวนะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะ ที่จะมาชมร้าน ขายของหน้าถนนคนเดินนะช่วงวันอาทิตย์ของจังหวัดภูเก็ตนะฮะอันนี้คืออยู่ในกลางเมืองภูเก็ตย่านเมืองเก่าชิโนโปรตุกีสนะครับ คือมีของกินนะทั้งคาวทั้งหวานนะครับ อันนี้คือไส้กรอกย่างนะครับ ขนมไข่นกนะฮะ ของที่ระลึกต่างๆนะก็มีนะครับ เสื้อผ้านะครับ ของที่ระลึกนะครับ ผ้าบาติกต่างๆนะ มีครบทุกอย่างนะครับน้ำผลไม้นะครับ เป็ดย่างนะครับ น้ำผลไม้มีหลากหลายนะครับ มีซูชิก็มีนะครับซูชิ วาฟเฟิลก็มีนะฮะวาฟเฟิลมีหน้าต่างๆนะฮะน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำผลไม้นะครับ ของทอดนะฮะปลาทอดนะครับ ปลาไข่ทอดนะครับกุ้ง ทอดนะครับ ข้าวโพดต้มก็มีนะครับ น้ำผลไม้นะ ขนมต่างๆนะฮะ ทอดมันก็มีครับ ขนมหวานต่างๆนะครับ ขนมเค้กก็มีครับ ข้าวผัดปูนะฮะ แล้วของย่างครับปลาหมึกย่างนะฮะ ขึ้นชื่อจังหวัดภูเก็ตนะครับทุเรียนก็มีนะครับ ของหวานนะฮะ หอยนางรมนะหอยนางรมสด น้ำผึ้งนะครับ ขนมปลานะครับ ของทะเลนะฮะกุ้งนะฮะล็อบสเตอร์ต่างๆนะฮะ ก็ส่วนมากนักท่องเที่ยวนะทั้งจีนทั้งฝรั่งนะทั้งไทยนะฮะ ทุกประเทศนะของที่ระลึกนะไข่มุกต่างๆนะครับ นะบะหมี่ผัดนะก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ ไอศครีมนะฮะ ของปิ้งย่างต่างๆนะครับมีครบนะอันนี้คือถนนคนเดินของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ข้าวหมกไก่ก็มีนะครับ นี่คือย่านเมืองเก่าชิโนโปรตุกีสนะฮะ มาให้ชมนะเดินสองฝั่งนะผ้าบาติกนะเสื้อผ้า นะของที่ระลึกนะกระเป๋าต่างๆนะครับ บ้านโบราณนะฮะ พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทหัวนะครับ เสื้อผ้า ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ตกกลางคืนเรามากินข้าวต้มโกเบนนะครับข้าวต้มชื่อดังจังหวัดภูเก็ตนะครับข้าวต้มแห้งนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ฝากกดติดตามนะกด Subscribe ให้กับทางช่องนั้นนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ